ใครเนาะ อ้าว มีลูกแล้วยัง <laughs> มีแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มากระโดดเชือกด้วยกัน กระโดดเชือก กระโดดเชือก ออกกำลังกาย อาจจะมืดนิดนึงนะ มีแล้วค่ะ มีแล้ว กำลังโตค่ะ เป็นหนุ่มเป็นสาวนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู Come here. Hold that on. ดันไปเอา powder มา I don't give you any more powder. Come here. ซาร่า เอาออกดีๆ นี่ไงคะ สวัสดีค่ะ สวย
สวัส
ๆ ยกมือขึ้นสวยๆ นี่ค่ะ พี่น้อง สาวน้อยลูกค่ะ ลูกข้าน้อย What's your name? ชื่ออะไร ซื้อว่าหยัง ซื้อว่าหยังบอกเป็นบ่ บอกเบิงบอกลาวเบิง หนูชื่อว่าซาร่าค่ะ เบ้า
หนูชื่อซาร่าค่ะ
หนูชื่อว่าน้องซาร่าค่ะ
หนูชื่อว่าน้องซาร่าค่ะ
What's your name?
ชา
ดีๆ
โรซีชา
คุยดีๆ
โรซีชา
นางก็จะอายไปไปไปนี่แหละค่ะ พี่น้องค่ะ ไปแล้ว That is my daughter. เพราะว่าเดี๋ยวแม่สมศรีก็ จะ กระโดดต่อ พี่น้องกระโดดต่อให้ครบนะคะ หายใจไม่ทั่วท้องออกกำลังกายด้วยกัน มา exercise เดือนหงายมาก วันนี้เดือนหงายมาก ผู้ใดมาอีกแล้ว วิคอนวิคอน TG thank you, thank you, thank you everyone, thank you. Please, please don't forget like and subscribe, like and subscribe. กระโดดเชือกอีกแล้ว กระโดด ออกกำลังกาย เพื่อให้เลือด เพื่อให้กระโดดเชือกเพื่อให้เลือดสูบฉีด and skipping a bit every day to make you firm and fit. Try my best every day, every day. ก็ ไม่อ่านแล้วนะ ไม่อ่านแล้วจะไปต่อแล้วนะ มัวแต่อ่านไม่ได้กระโดดสักที พี่น้องให้เลือดมันสูบฉีด ไม่ได้ใส่เป็นกางเกงออกกำลังกายด้วย นี่หายใจไม่ทั่วท้องนะคะ พี่น้องค่ะ หายใจไม่ทั่วท้อง เชล ทำไมเชือกมันต้องพันกันด้วยนะ ด้วยนะ เชือกไม่รักดีนะ เดือนหงายแท้เนาะมื้อนี้เนาะ เดือนหงายพี่น้องคะโอ้ย Look at the sky today. Look at the sky. พี่น้องเดือนหงายมาก Look at the moon sky. ว้าว คือมันเดือนหงายมาก นู่นพระจันทร์ แต่ไม่เต็มดวงนะ ปกตินี่มันจะมืดนะ แต่ว่าดูก้อนเมฆท้องฟ้าก้อนเมฆ <coughs> อ่ะ เก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆ